สบายดีพี่น้อง คลิปนี้สิมาปลูกหมากหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกให้มันเป็นต้นเตี้ยแล้วก็หมากดก ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเตรียมบ่อนสิปลูกพี่น้อง เอาขี้แกบมาผสมดินแบบนี้เด้อพี่น้อง ขี้แกบมันสิเป็นขี้แกบจูดก็ได้ ขี้แกบบ่จูดก็ได้ แต่บ่ฟ้าวใส่ฝุ่นคอกเด้อพี่น้อง ต้นหมากหุ่งมันยังน้อย ย่านฮากมันเปื่อย ย่านมันเค็ม ผสมกันก็คนกันเข้ากันแบบนี้พี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปลูกหมากหุ่งนี่ เฮาก็ได้เบี้ยมาแบบนี้พี่น้อง เฮาได้มาเฮาก็มาถอดออกแบบนี้เด้อพี่น้อง ถอดออกมาแต่ถุงมัน เฮาก็สิมาเอาฮาก เด็ดฮากอันแก้วมันออกพี่น้อง มันจั่งบ่เป็นตัวผู้เวลาเฮาปลูกอะ ฮากแก้วมันนี่ก็คือฮากที่มันยาวๆแบบนี้พี่น้อง นี่ตัวนี้เขาเอิ้นฮากแก้ว เด็ดออกเนาะก่อนสิปลูก ให้มันเหลือแต่ฮากพลอย เด็ดออกเลย เฮาเด็ดออกแล้วนี่ เวลาเฮาปลูกแล้วมันสิเป็นตัวแม่ เป็นต้นตัวเมียแหละ มันสิบ่เป็นตัวผู้เนาะ นี่ หลังจากนั้นเฮาก็สิขุด บ่ต้องขุดเลิกเด้อพี่น้อง เพราะว่าฮากบักหุ่งอะ ถ้าปลูกเลิกแล้ว มันสิเน่า มันบ่มักอันน้ำซึมน้ำหง เฮาสิปลูกเนิ่งๆไว้นี่เด้อพี่น้อง เวลาปลูกอะ ปลูกแบบนี้ ให้ต้นมันเนิ่งๆไว้ ถมๆแบบซี้ก็บ่ต้องถม ให้มันเนิ่งๆแบบซี้ เวลามันอันขึ้นเนาะ มันขึ้น เวลามันติดมันก็สิ เวลามันติดแล้วมันสิเริ่มโง่ๆขึ้นแบบนี้พี่น้อง โง่ๆขึ้นก็คือว่ามันสิลั่งหั้นแหละ มันสิเป็น มันสินั่นใหญ่ และต้นมันน่ะสิเตี้ยพี่น้อง มันสิเป็นต้นแบบว่านั่น ถ้าเฮาปลูกตั้งๆซื่อๆน่ะ มันสิขึ้นไว แล้วมันก็สิเป็นต้นสูงเนาะ ถ้าปลูกแบบนี้แหละ เวลามันติดมันก็สิค่อยเนิ่งโง่ๆ โง่ๆขึ้นแบบนี้เนาะ แต่มันก็สิเป็นต้นเตี้ยพี่น้อง หลังจากถมแล้วแบบนี้ เฮาก็มาหดน้ำ รดน้ำไปให้มันชุ่มเนาะพี่น้อง ฝุ่นคอกก็บ่ฟ้าวใส่ ให้มันติด ให้ต้นมันแข็งแรง ให้มันใหญ่ๆ ก่อน ค่อยมาใส่ฝุ่นคอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้อง เพราะว่าต้นบักหุ่งนี่ ฮากบักหุ่งนี่ มันเปื่อยง่าย ถ้าเราใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหลาย มันสิเค็มแหละ มันสิเฮ็ดให้ฮากมันเปื่อยเนาะ ให้ต้นมันใหญ่ๆ ก่อน ให้ต้นมันแข็งแรง มันใหญ่จั่งเอาฝุ่นคอกมาใส่พี่น้อง ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาลองเอาไปปลูกลองเบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีนี้นะ ข้อยปลูกมาหลายต้น มันสิเตี้ย แล้วก็ที่ตัดฮากแก้วออกนี่ มันสิบ่เป็นตัวผู้เลยพี่น้อง มันสิเป็นต้นตัวแม่เลย เพราะว่าข้อยลองหลายหลายต้นแล้ว เวลาข้อยปลูกข้อยสิตัดฮากแก้วออก แล้วก็ปลูกเริงๆ แบบนี้ มันก็สิเป็นต้นอันตัวแม่ แล้วก็เป็นหมากดก เป็นต้นเตี้ย คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี